เขาบอกว่าตู้เลี้ยงปลาขนาดเล็ก กว้าง 5 นิ้ว ยาว 12 นิ้ว สูง 7.5 นิ้ว ใส่น้ำลงไป 435 ลูกบาศก์นิ้ว แล้วเอียงตู้ปลานะ ให้ผิวน้ำด้านหนึ่งเสมอขอบ ตัว h ตรงนี้นะ โจทย์ถามว่าค่า h มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ เผื่อใครจินตนาการไม่ได้ อันนี้นึกถึงตู้ มองออกเนาะ นี่ตู้ปลาขนาดเล็กหน้าตาแบบนี้ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ข้อนี้เขาบอกว่าเขาเอียง ยังไงให้ได้เหมือนรูป โอเค อ่ะ เอียงแบบนี้ เอียง งงทิศ เอียงแบบนี้ค่ะ เอียงให้ผิวน้ำด้านหนึ่งเสมอกับขอบ จินตนาการออกนะ โอ้ เดี๋ยวหกใส่คอม อ่ะ เอียงให้เสมอขอบแบบนี้เลย แล้วโจทย์ถามว่า ไอระยะค่า h ก็คือความสูงตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะ เป็นเท่าไหร่ โดยที่น้ำก้อนที่อยู่ในเนี้ย ก้อนในเนี้ย มีปริมาตรคือ 435 ลูกบาศก์นิ้ว เคลียร์เนาะ ภาพชัดเจนมากเลย ซึ่งเขาบอกระยะกว้างยาวแล้วก็สูงของถังมาใช่ไหม โอเค วางแล้วนะ เคลียร์นะ อ่ะ รูปทรงที่ครูน้ำอยากให้ทุกคนสังเกต อันนี้ไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เขาเรียกว่าปริซึม เขาเรียกว่าปริซึมนี่แหละ แต่เป็นปริซึมที่ฐานเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ หนูลองมองดีๆนะ ทุกคนลองตั้งใจฟังดีๆนะ ชิ้นน้ำจะอยู่ที่ขอบสีเหลืองที่ครูน้ำวาด ชิ้นนี้ค่ะ อันนี้คือปริมาตรน้ำที่เกิดขึ้น ถามว่าถ้านึกเอาถึงเรื่อง เขาเรียกอะไรอะรูปทรงรอบตัวเนี่ย หนูนึกถึงกล่องใส่หนังสือที่มันหน้าตาแบบนี้ นึกถึงกล่องใส่หนังสือที่มันหน้าตาแบบนี้ค่ะ เหมือนที่คุณน้ำเอียงเมื่อกี้ รูปมันจะได้รูปนี้เลย รูปแบบนี้เลย อันนี้มันเกินเนื้อหาป.6 ไปหน่อยนึงเนาะ แต่เอามาสอนเพราะว่ามันมีออกสอบค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย เหมือนที่คุณน้ำเอียง น้องมีคนบอกว่า 2.5 ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อันนี้นะ เอียงแบบนี้ นึกถึงกล่องหนังสือเลย นึกถึงกล่องหนังสือ มันจะเป็นรูปทรง ผิวด้านหน้าที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู หนูนึกออกไหม ฐานที่หนูเห็นเนี่ย ไอ้ผิวน้ำด้านหน้าเนี่ย ที่ตรงกับกล้องตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ฟรึบ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เขาเรียกหน้าตาแบบนี้ว่าปริซึมฐานสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ปริซึม เรารู้จักปริซึมฐานสี่เหลี่ยมปริซึมฐานสามเหลี่ยมใช่ไหมอันนี้เป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมคางหมู คางหมูนะ สูตรปริมาตร ฟังครูน้ำนะสูตรปริมาตรคือ พื้นที่ฐานคูณสูงค่ะ พื้นที่ฐาน คูณสูง การหาปริมาตรของรูปทรงแบบนี้นะรูปทรงปริซึมนะพื้นที่ฐานคูณสูง เสร็จแล้ว เห็นกล้องใน <laughs> เสร็จแล้วโจทย์บอกว่า ก้อนน้ำที่เขามีเนี่ย435ก้อนนี้นะก้อนสีฟ้าตัวนี้นะปริมาตรคือ435เดี๋ยวเราค่อยมาเทียบทีหลังครูน้ำอยากให้ทุกคนหา พื้นที่ฐานก่อนเมื่อกี้เราคุยกันว่าฐานคือชิ้นนี้ หาพื้นที่ฐานก่อนนะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ หาพื้นที่ฐานออกมาก่อน คราวนี้ ย้อนกลับไปที่รูปแรก ตรงนี้เราจะเห็นว่าความสูงด้านนี้ก็คือเท่ากับความสูงที่โจทย์ให้มาคือ 7.5 ฟังทันเนาะ ฐานตรงนี้ก็คือความยาวของถังหรือตู้ปลาตู้นี้คือยาว 12 ทันเนาะความลึกที่ลึกลงไปข้างหลังตรงนี้ก็คือความกว้างของมันก็คือ 5 ทุกคนเขียนตัวเลขลงไปนะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งที่เป็นความสูงฝั่งนี้ค่ะ ฟังครูน้ำดีๆนะ ขอบด้านนี้ในความเป็นจริงถ้าตู้มันเป็นตู้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากถ้าด้านซ้ายมันสูง 7.5 ด้านขวาก็ต้องสูง 7.5 ตรงแนวตั้งทั้งหมดจะต้องสูง 7.5 หมดเลย แต่ระดับที่ต่ำลงมาตรงเนี้ยมันคือถูกลดลงมา h ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความสูงด้านขวามือของเราจะสูง 7.5 ลบ h ให้ทุกคนวาดรูปตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราคิดเลขพร้อมกัน วาดรูปตรงนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราคิดเลขพร้อมกัน คราวนี้เดี๋ยวครูน้ำจะชวนให้มาคิดพื้นที่ฐานก่อนฐานเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ สี่เหลี่ยมคางหมูเขียนสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูรอเลยค่ะเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนาน คูณสูง อย่าเพิ่งไปมองตรงนั้นนะมองแค่ชิ้นสีแดงนะมองแค่ชิ้นนี้ มองแค่ชิ้นนี้เรารู้ว่าตรงนี้ 7.5 เรารู้ว่าตรงนี้ 7.5 ลบ h ใช่ไหมฐานข้างล่างคือ 12 คราวนี้ โจทย์บอกว่าจะหาพื้นที่ฐานก่อนเราแทนค่ากับครูน้ำเลยค่ะเศษ1ส่วน2คูณผลบวกคู่ขนานคือ2เส้นนี้2เส้นนี้นี่คือผลบวกคู่ขนาน เอา 7.5 บวก 7.5 ลบ h ความสูงก็คือระยะห่างระหว่างเส้นขนาน 2 ชิ้นนี้ ห่างกัน 12 หน่วยค่ะ ตัดเลขเลย 2 1 2 2 6 12 ในวงเล็บเอา 7.5 บวก 7.5 ค่ะ 15 ลบ h เอา 6 ไว้ข้างนอกละกัน ยังไม่คิด ทันนะ เราได้พื้นที่ฐานแล้วนะ คราวนี้ครูน้ำจะเทียบหาปริมาตรแล้วค่ะ ใครที่จดตรงนี้ขอเติมคำว่าปริมาตรให้ครูน้ำหน่อย ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง แล้วก็ลอกสูตรมาอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะแทนค่าแล้ว ข้อนี้จะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นคีย์ แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค เราจะเทียบหาปริมาตรแล้ว มีคนบอก h เท่ากับ ไม่วาดรูปได้ไหมคะ ถ้ามันวาดยากก็ไม่ต้องวาดก็ได้ แต่ถ้าวาดได้ก็จะดีมาก เพราะว่ารูปมันจะทำให้เรามองอะไรชัดเจนขึ้น ตอนเนี้ยถ้าเรียนแล้วหนูคิดว่าถ้าวาดรูปแล้วหนูจะจดไม่ทันนะ ครูน้ำแนะนำว่าให้จดอย่างเดียวก่อน รูปเดี๋ยวมาวาดทีหลัง โอเคไหม เดี๋ยวเรามาวาดรูปทีหลัง คราวนี้ไอ้ปริมาตรเนี่ย ก้อนน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ดูรูปนี้นะ ปริมาตรที่เกิดขึ้นคือ 435 ลูกบาศก์นิ้วค่ะ 435 ลูกบาศก์นิ้ว พื้นที่ฐานเมื่อกี้คิดมาแล้ว 15 ลบ h คูณ 6 นี่คือพื้นที่ฐานนะ คูณความสูง ทุกคนย้อนกลับไปดูรูปนี้ค่ะ คำว่าความสูงในที่นี้เป็นการวัดระหว่างฐานฝั่งหนึ่งไปหาฐานอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้ายกน้ำมาดูเหมือนเดิม เราเห็นชิ้นนี้เป็นคางหมูใช่ไหม ลุ้นมากกว่าน้ำหก ฐานด้านหน้า ผิวด้านหน้าตรงนี้ วัดระยะห่างมาถึงผิวด้านหลัง ระยะระหว่างสองด้านสองชิ้นเนี่ย ครูน้ำหมุนเลย อันนี้คือความสูงของมัน ทันป่ะ ซึ่งมันสูง 5 ค่ะ ระยะห่างระหว่างฐาน2ชิ้นคือห่างกัน 5 หน่วย 5 หน่วยนะ กลัวน้ำหกเหลือเกิน เพราะฉะนั้นความสูงคือตำแหน่งนี้คือ 5 หน่วย 5 หน่วยนะ ฟรึบแทนค่าลงไป ที่เหลือแก้สมการก็โอเคแล้ว เอา 6 คูณ 5 ได้ 30 30 กับวงเล็บนี้คูณอยู่ย้ายข้างไปหารค่ะ เอา 435 หารด้วย 30 จะเท่ากับ 15 ลบ h โอเคไหม ลองหารเลขดูสิ เดี๋ยวเราพ้นข้อนี้ไปเราจะชิลมาก เพราะว่าเราจะเรียนเรื่องทิศ ทุกคนยิ้มเลยพอบอกเรียนเรื่องทิศ เอา 435 หาร 30 ถ้าหารเลขไม่ผิดเราจะได้ 14.5 เท่ากับ 15 ลบ h แก้สมการง่ายๆ โดยการมองว่ามีอยู่ 15 ต้องลบออกเท่าไหร่หรอ ถึงจะได้ 14.5 มี 15 ลบเท่าไหร่นะ ได้ 14.5 เพราะฉะนั้นตัวที่ต้องลบออกก็ต้องลบด้วยความสูง 0.5 ค่ะ ข้อนี้ h เท่ากับ 0.5 นิ้ว โอเคป่ะ จบแล้วเรื่องปริมาตรและพื้นที่ผิว
ครูน้ำครูวันมีคอร์สเรียนออนไลน์ เตรียมสอบเข้าม.1
การติวเข้มขั้นสูงเพื่อที่จะสอบเข้าห้องเรียนพิเศษ ห้อง Gifted EP MEP อันนี้จะแนะนำเป็นคอร์ส Sprint โจทย์ขั้นสูงเกินหลักสูตร รวมคณิตวิทย์กว่า 500 ข้อเลยทีเดียว
ทักมาได้ที่กวดวิชา Together เลยค่ะ ครูน้ำครูวันยินดีให้คำปรึกษานะคะ